วันนี้มาสรุปข้อมูลจาก live stream ของ Gravity ในตอนที่ 2 กันนะครับผมเกี่ยวกับความคืบหน้าของการเปิด Ragnarok PC นะครับผมว่าเซิร์ฟเปิดวันไหนนะครับผมหรือว่าออนย้ายข้อมูลได้ไหมแล้วในเกมจะมีอะไรบ้างนะครับผมถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยจ้าบริการเติมเงินออนไลน์เทพ true.com นะครับมีทุกบัตรทุกเกมให้บริการนะไม่ว่าจะเป็นมือถือไม่ว่าจะเป็นเกม PC นะครับ3นาทีก็เติมเสร็จแล้วนะฮะที่สำคัญถูกกว่าเติมเองด้วยนะครับผมสนใจกดได้ที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยจ้าสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมซิกก้านะครับวันนี้นะครับผมเราจะมาสรุปข้อมูลของ Ragnarok Gravity กันนะครับว่าใน live stream ตอนที่2เนี่ยเขาพูดอะไรไปบ้างนะครับผมเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับกับคำถามที่หลายๆคนอยากทราบมากที่สุดเลยนั่นก็คือเซิร์ฟเปิดวันไหนนะครับผมซึ่งในสัปดาห์นี้เราก็ยังไม่ได้รู้อีกแล้วครับเขายังไม่บอกนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้นะครับทีมงานครับเขาได้บอกมาครับแง้มๆมาแล้วว่าเขาเนี่ยมีกำหนดการเนี่ยกำหนดไว้แล้วนะครับว่าเกมจะ closed beta วันไหนให้บริการวันไหนนะครับแต่เขายังไม่บอกในสัปดาห์นี้ครับเขาจะไปบอกในสัปดาห์หน้านะครับนั่นก็คือวันพฤหัสต่อไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้าเราก็จะมาทำสรุปแบบนี้อีกเนี่ยน่าจะได้รู้กันแล้วแหละครับว่าเซิร์ฟจะเปิดเมื่อไหร่นะครับผมแล้วก็ข้อที่2นะครับข้อมูลจากเซิร์ฟเก่าย้ายมาได้ไหมนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้นี่ไม่มีการพูดถึงหัวข้อนี้เลยนะฮะน่าจะยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะครับจาก live stream สัปดาห์ที่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูนะครับผมก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้เลยซึ่งเขาบอกไว้ว่าทีมงานกำลังอยู่ในช่วงพิจารณานะครับว่าจะสามารถเอาข้อมูลย้ายมาได้ไหมนะฮะแต่ว่าย้ายมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะย้ายมารวมกับเซิร์ฟใหม่นะเซิร์ฟใหม่เนี่ยทุกคนต้องเริ่มใหม่หมดอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้ามีการย้ายข้อมูลจากเซิร์ฟเก่ามาเนี่ยจะย้ายไปเปิดแยกอีกเซิร์ฟหนึ่งได้หรือเปล่านะครับที่เขาบอกไว้คือประมาณนี้เนาะจากสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกนะสัปดาห์นี้ไม่มีการพูดถึงเลยนะฮะก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับคำถามเรื่องเซิร์ฟเปิดนะฮะต่อไปจะเป็นรายละเอียดต่างๆในเกมนะครับผมต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมีข้อมูลที่เขาเอามาบอกเนี่ยเยอะมากเลยครับเราได้รู้อะไรคืบหน้าเกี่ยวกับความเป็นไปในเซิร์ฟเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะฮะรู้เยอะกว่ากำหนดการเซิร์ฟเปิดอีกนะครับผมก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาไล่กันเลยนะครับผมก็จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราได้ทราบกันมาแล้วว่า Ragnarok จะใช้ UI แบบใหม่นะครับผมก็เขาได้บอกมาแล้วว่า UI แบบใหม่เนี่ยมีระบบอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับก็จะมีเรื่องของ Daily Login นะครับรางวัล Daily Login ที่จะได้รับจากการเข้าเกมเลยไม่ต้องไปเข้าเว็บไซต์เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผมแล้วก็จะได้รับรางวัลผ่านทาง Rolodex นะครับ Rolodex ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นกล่องจดหมายในเกมครับเอาไว้กดรับของรางวัลที่เราได้พิเศษจากกิจกรรมหรือเกมอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับหน้าต่างตีบวกแบบใหม่นะครับผมแบบใหม่นี่มีเปอร์เซ็นต์บอกเลยนะครับว่าโอกาสสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์บวกที่เท่าไหร่แล้วอะไรแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราใส่อิลูโอริแบบพิเศษเข้าไปเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นเป็นตัวเลขเพิ่มขึ้นมาได้เลยนะฮะตัวนี้ก็อาจจะเสียความคลาสสิกนะเราจะไม่ได้ยินเสียงหรือเห็นเป็นรูปภาพแบบโป้งๆเพลงแล้วนะครับผมคราวนี้มันจะเป็นหน้าต่างใหม่ขึ้นมาแทนนะครับเป็นแบบที่ขึ้นให้ดูอยู่นี่เลยนะฮะแล้วก็จากที่พูดเมื่อกี้นะครับจะมีหินตีบวกแบบใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมซึ่งก็ปกติจะมีอิลูโอริปกติซึ่งถ้าเกิดตีบวกแตกของก็จะหายไปด้วยนะครับผมแล้วก็มีหินขั้นที่สูงกว่านะครับก็จะเป็น Enrich Iluori นะครับอันเนี้ยตีบวกก็จะแตกเหมือนกันแต่ว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์สำเร็จให้นะครับแล้วสุดท้ายเลยเขาเรียกว่า HD นะครับ HD Iluori อันเนี้ยถ้าตีบวกแตกนะครับผมของจะไม่หายไปแต่ถูกลดขั้นแทนนะครับแล้วก็อันนี้ก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้เหมือนกันนะครับแล้วระบบอื่นๆก็จะมีระบบอัดวิดีโอในเกมได้นะครับซึ่งจะใช้พื้นที่เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเอาไว้อัดแล้วก็แบบเวลามีปัญหาอะไรก็อัดวิดีโอแจ้งส่งทีมงานอะไรอย่างนี้นะครับหรือจะอัดไว้โชว์เพื่อนก็ได้ ซึ่งเขาจะมีเมนูขึ้นมาให้ปรับเปลี่ยนได้ด้วยว่าต้องการจะแสดงค่าอะไรในที่เราอัดบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแล้วขนาดไฟล์วิดีโอเนี่ยค่อนข้างเล็กด้วยนะครับแล้วก็จะมีระบบนำทางนะครับซึ่ง part ที่แล้วเราน่าจะได้เห็นกันไปแล้วนะครับเรื่องของระบบนำทางที่เขาเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับรอบนี้เราก็จะได้เห็นละเอียดขึ้นนะฮะเราอยากไป map ไหนเรากดเลือกได้เลยเดี๋ยวมันจะ mark เส้นทางให้แต่เราต้องเดินไปเองนะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเส้นทางได้ด้วยนะว่าไอ้เส้นที่มันจะนำเราไปเนี่ยจะนำไปเป็นเส้นนำเป็นรอยเท้านำเป็นลูกศรอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าน่ารักดีนะฮะต่อกันที่ระบบ Cash Shop นะครับรอบนี้นะครับเขาก็ได้ตอบคำถามที่หลายๆคนสงสัยมาแล้วนะครับว่าพิวกับบันมีขายหรือเปล่าเผื่อใครไม่ทราบอธิบายรวดเร็วนะครับพิวกับบันคือไอเทมที่เอาไว้เติมเลือดนะครับกับ SP แบบกดทีเดียวเต็มหลอดเลยนะครับเหมือนดอกเหลืองนั่นแหละครับผมกดทีเดียวเต็มหลอดเลยแต่ว่าน้ำหนักแค่1เท่านั้นเองนะครับเป็นของ cash ที่ได้รับความนิยมมากในแพ็คคลาส3นะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาจะไม่เอามาขายเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่ามันถือว่าเป็นไอเทมที่โกงเกินไปนะเพราะฉะนั้นสายฟาร์ม blue ฟาร์ม white อะไรอย่างนี้ก็น่าจะสบายใจได้ระดับหนึ่งนะครับว่าจะต้องมีการใช้เงินในเกมค่อนข้างเยอะแน่นอนนะครับแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าอาจจะมีไอเทมแบบเล็กๆเช่น Elite Blue กล่อง blue กล่อง white เล็กๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขายังไม่ได้เปิดเผยตรงนี้มาแต่เอาเป็นว่าพิวกับบันเนี่ยไม่มีแน่นอนนะฮะสายฟาร์ม blue ฟาร์ม white ตัวนี้น่าจะสบายใจได้ระดับหนึ่งแล้วรวมถึง alchemist อะไรอย่างนี้ด้วยที่จะทำยาขายอะไรแบบนี้ทำสลิมขายนะฮะน่าจะดีใจกันเลยแหละแล้วก็ระบบ VIP แบบใหม่นะครับผมรอบนี้นะฮะการคูณเลเวลในเกมจะไม่ได้ใช้เป็น Battle Manual เหมือนเมื่อก่อนและที่เป็นสมุดกดทีละครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับระบบพรีเมียมแบบใหม่นี้นะครับจะเป็นคาถาครับมันเป็นกล่องก่อนกดมาแล้วเปิดแล้วจะได้คาถานะครับมีอายุการใช้งาน30วันหรือกี่วันอะไรก็ว่าไปนะครับถ้าเกิดว่าคุณถือคาถานี้ไว้ในตัวละครนะครับตัวละครจะได้รับ EXP แล้วก็คูณ drop อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นอยู่แล้วเป็นการถาวรนะครับซึ่ง EXP กับคูณ drop เนี่ยสามารถที่จะรับเพิ่มได้อีกนะครับโดยการที่เวลาคุณกดใช้คาถาเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมี NPC แมวขึ้นมาครับแล้วคุณคุยกับตัวเนี้ยเพื่อที่จะซื้อ buff อีกต่อหนึ่งได้นะฮะมันจะช่วยคูณเวลคูณ drop เพิ่มขึ้นอีกต่อหนึ่งเป็นระยะเวลา1วันต่อ1ครั้งที่รับ buff นะครับ1วันในชีวิตจริงนะออกเกมไปมันก็นับนะครับซึ่งตัว buff เนี่ยไม่ได้ฟรีนะตัว buff เนี่ยจะต้องใช้ Silver Wire ในการซื้อ buff ตัวนี้ครับเป็น buff ต่อที่2นะ Silver Wire ก็คือของ cash อีกชิ้นหนึ่งนั่นเองพูดง่ายๆว่าถ้าอยากจะเลเวลติดจรวดเนี่ยก็ต้องซื้อพรีเมียมตัวนี้แล้วก็ซื้อ Silver Wire มาซื้อ buff พรีเมียมต่อที่2อีกรอบหนึ่งนะครับผมก็เป็นปกติของเกมออนไลน์อยู่แล้วนะฮะที่จะต้องเอาเงินแลกเวลาในการให้เราเก็บเลเวลเร็วอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ชัดเจนดีนะครับแล้วพูดถึงไอเทมแบบเป็นวันเนี่ยเขาก็แถมมาอีก2ไอเทมครับคือคาฟ้า Bell กับ Merchant Bell นะครับซึ่ง bell ก็คือกระดิ่งนั่นแหละครับเป็นกระดิ่งคาฟ้ากับกระดิ่งพ่อค้า อันนี้มีระยะเวลา 30 วันเหมือนกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณใช้กระดิ่งคาฟ้า พูดง่ายๆไอ้กระดิ่งคาฟ้าเนี่ยก็คือใบคาฟ้านั่นแหละครับ เปิดคาฟ้าที่ไหนก็ได้นะ เอาไว้เก็บของฝากของเข้าอะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อก่อนนะเราจะชินกับเป็นใบใช่ไหมกดใช้ใบหนึ่งก็ลดไป1ใบเปิดคลังคาฟ้าได้ อันนี้เป็นวันเลยครับ กดปุ๊บ summon คาฟ้าขึ้นมาเปิดเลยครับผม แล้วก็ถ้าเป็น Merchant Bell ก็จะเป็นสั่นกระดิ่งแล้วก็จะมีพ่อค้าขึ้นมาเอาไว้ซื้อยาเร่งไว้เว้ย ก็เหมือนพ่อค้าขายอุปกรณ์นั่นแหละครับ หรือคุณจะขายของให้เขาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าฉุกเฉินเวลาลงดันไปแล้วอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ามีไอ้ตัวเนี้ยยาหมดก็อาจซื้อยาได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าของเต็มน้ำหนักเกินก็เอาโยนลงไปขายได้อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับระบบต่างๆในเกมนะครับผมซึ่งเขาก็บอกมาเยอะทีเดียวนะสัปดาห์นี้นะครับก็1เลย EXP ไม่บวมนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเล่นจริงจังเนี่ยวันเดียวก็ 99 ได้นะครับคิดว่าน่าจะใช้หลอด EXP เท่ากับ Asgard นะก็แน่นอนนะเพราะว่ามันเป็น patch เดียวกันนะครับเป็น patch Renewal เหมือนกัน แล้วก็ใช้ระบบเก็บเลเวลแบบขั้นบันไดนะครับก็อันนี้ก็เหมือน Asgard อีกแล้วนะครับผมอันนี้ก็เข้าใจไม่ยากเลยเรามีคลิปสอนไปแล้วนะครับเรื่องของ 10 เทคนิคเก็บเลเวลไววันเซิร์ฟเปิดนะครับถ้าเราก็จะมีอธิบายเรื่องเก็บเลเวลขั้นบันไดอะไรอย่างนี้นะครับก็ลองย้อนไปดูกันได้นะครับและ quest อีเดนนะครับจะมียาวให้ถึงเลเวล140 เลยนะครับจากปกติในแอสการ์ดเราจะมีแค่ถึงเลเวล100 เท่านั้นนะครับอันนี้ไม่ถึง 140 เลย ซึ่งเราก็จะมี quest ป้ายให้ทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมมีอะไรให้ทำไปเรื่อยๆเผื่อใครแบบขี้เกียจฟาร์มมอนอย่างเดียวอยากจะรับ quest ไปรับ EXP เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะและ Homunculus จะถูกนำเข้ามาด้วยนะครับใน patch ของ Gravity นี้เขาบอกว่าจะมีทั้ง Homunculus ธรรมดาและ Homunculus ระดับ S ซึ่งเป็นของคลาส3นะครับแต่เขายังไม่ได้บอกว่า Homunculus ตัวนี้สามารถใช้ AI ได้หรือไม่นะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่รอจะใช้ AI Homun อยู่ก็อาจจะต้องรอลุ้นกันอีกสักนิดนึงนะครับว่าตกลงแล้วจะใช้ได้ไหมนะฮะอธิบายสั้นๆนะครับ Homunculus AI ก็คือการที่เราใช้ AI ทำให้ Homunculus เนี่ยทำงานได้มากกว่าที่เราสั่งเองนะครับคล้ายๆกับการทำงาน auto อะครับผมบางเซิร์ฟเวอร์ก็ยอมรับได้ให้ใช้ได้บางเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่ยอมรับเพราะมันก็คือบอทดีๆนี่เองอะไรอย่างนี้นะฮะต้องรอเปิดตัวจริงอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะใช้งานได้ไหมนะฮะและเขาก็ยังได้เผยตารางอาชีพทั้งหมดนะครับใน patch ที่จะเปิดให้บริการอีกด้วยนะครับซึ่งก็คือเหมือนแอสการ์ดเลยครับผมคือมีคลาส3มีคลาส3ของคลาสพิเศษบางอันเช่นนินจาก็จะมีคางเงโร่กับโอโบโรแล้วนะครับแต่ว่า Gunslinger ยังไม่มีเรเบเลียนนะครับ Star Emperor ของ Star Gladiator ก็ยังไม่มี Soul Reaper ของ Soul Linker ก็ยังไม่มีแบบนี้นะครับหรือว่า Advanced Novice Expert Novice อะไรของ Super Novice ก็ยังไม่มีนะครับก็จะเท่ากับแอสการ์ดเป๊ะๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจเลยก็คือว่าชุดนะครับผมถ้าสังเกตดีๆนะครับภาพมันอาจจะแตกหน่อยนะครับผมชุดนะครับผมของทาง Gravity เนี่ยเป็นชุดที่ไม่เหมือนกับใน Asgard นะครับบางอาชีพสังเกตว่าชุดจะเปลี่ยนไปนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูตอนเปิดจริงๆว่าเขาจะใช้ชุดนี้หรือเปล่าหรือว่าจะใช้ชุดเดียวกับใน Asgard นะครับก็บางอาชีพก็อาจจะดูดีขึ้นบางอาชีพก็อาจจะไม่ชอบอะไรอย่างนี้นะฮะ และเมื่อพูดถึงระบบชุดนะครับหนึ่งสิ่งที่จะพูดไม่ได้เลยนั่นก็คือ costume นั่นเองนะครับ อันนี้เขาได้มีพูดถึงเรื่องของ second costume นะครับ second costume เนี่ยนะครับผมเป็นระบบของ Japan RO นะครับซึ่งก็คือ RO ที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับมันจะมีชุดของคลาส3ที่แตกต่างจากชุดธรรมดาที่เราเคยเห็นกันนั่นเองนะครับเป็นชุดที่ดูดีมากๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้เขาก็ได้บอกไว้แล้วว่าเรากำลังเจรจากับทาง RO ของ Japan อยู่นะครับขอเอาระบบตรงนี้มาลงในเซิร์ฟเราได้ไหมหมายความว่าในอนาคตก็อาจจะมีให้ใช้นะครับรวมถึง costume ชุดต่างๆ ที่จะทำให้เราสามารถเปลี่ยนชุดตัวเองเปลี่ยนชุดตัวละครได้อะไรแบบนี้ในอนาคตก็อาจจะมีถ้าเกิดว่าการเจรจากับทาง GRO สำเร็จนะครับต่อกันที่ข้อมูลในเกมนะครับการ์ดบอสทุกใบไม่ถูกแบนนะครับหมายความว่าถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นแอสการ์ดเนี่ยเราจะรู้ว่าการ์ดแมงทองได้ถูกแบนให้ไม่ drop นะครับเพราะว่าถ้าเกิดการ์ดแมงทองมีเกลื่อนเซิร์ฟเกินไปมันอาจจะโกงได้หรืออะไรอย่างนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถึงจุดประสงค์ในการแบนการ์ดบอสนะแต่ว่าเขาได้บอกมาแล้วครับว่าในเซิร์ฟเวอร์ของเขาเนี่ยไม่มีการแบนการ์ดบอสใดๆเลยครับถ้าเกิดว่าคุณฆ่าบอสคุณก็จะมีโอกาส drop บอสนั้นๆได้คราวนี้แหละครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการ์ดแมงทองใบแรกของเกมเนี่ยมันจะแพงสักแค่ไหนนะฮะแล้วก็ยังมีการ์ดบอสอื่นๆในเกมด้วยนะครับซึ่งเขาบอกว่าทุกใบสามารถ drop ได้ตามปกติเลยครับและยังมีอีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจเลยนะครับนั่นก็คือระบบร้านค้าออฟไลน์ครับร้านค้าของพ่อค้าเนี่ยปกติเนี่ยเราจะต้องเปิดเกมเพื่อตั้งร้านค้าใช่ไหมครับแต่ระบบร้านค้าออฟไลน์เนี่ยถ้าหากว่าคุณตั้งขายของไว้แล้วคุณปิดเกมไปหรือปิดคอมไป ตัวละครคุณก็ยังคงตั้งร้านค้าอยู่เหมือนเดิมนะครับอันนี้ถือว่าเป็นระบบที่ผมชอบมากๆเลยนะบางคนแบบฟาร์มเก็บเวลมาทั้งวันแล้วแต่อยากจะตั้งขายของไว้อะไรเงี้ยแล้วไปนอนก็จะได้ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้นะอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะหรือใครจะมี 2-3 ID เพื่อเปิดแล้วขายของแล้วปิดไปอะไรแบบนี้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอดูตอนเปิดอีกทีเนาะแล้วก็อีกหนึ่งระบบนะครับที่เขาได้พูดถึงคือเรื่องของ option อาวุธนะครับซึ่งเขาได้บอกเลยว่าอาวุธในเกมนะครับจะไม่มีระบบ option ให้นะครับผมก็คือ option ที่เราเคยไปออฟแมวที่มันจะอยู่เป็นบริเวณแถวล่างของอาวุธนะครับผมเพิ่มความเร็วมั่งเพิ่ม DEX เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าเราจะออฟได้อะไรนะซึ่งเขาบอกว่าจะไม่มีระบบตรงนี้ แต่ว่าจะมี option อาวุธได้ถ้าหากว่าอาวุธนั้นๆ drop จาก dungeon สูงๆนะครับเช่นยกตัวอย่างที่เขาพูดมาก็จะมี Memorial Dungeon แล้วก็ Devil Tower นะครับเขาบอกว่าอาวุธที่ drop จาก dungeon พวกนี้เนี่ยจะมี option สุ่มติดมาให้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเราจะไปออฟเองเนี่ยยังไม่มีระบบนี้นะครับแล้วก่อนที่ทีมผู้พัฒนาเขาจะจากไปเขาก็ทิ้งฟีเจอร์ 3 อย่างแห่งอนาคตไว้ให้นะครับผมแห่งอนาคตที่หมายความว่าในอนาคตอาจจะมีนะครับผมแต่ว่าดูๆแล้วผมว่าคงไม่มีในเร็วๆนี้แหละครับผมก็มี 3 อย่างนะครับผมก็คือ 1 เลยคือจะมีระบบสื่อสารด้วยเสียงนะครับในอนาคตอาจจะมีนะฮะและระบบอย่างที่2นะครับก็คือระบบอาจจะทำให้บางระบบของเกมเนี่ยเล่นบนมือถือได้เช่นเช็คราคาของอะไรอย่างนี้นะครับก็อาจจะทำให้เล่นบนมือถือได้นะแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยก็คืออาจจะมีบัตรเติมเงินลาย Ragnarok ในอนาคตนะครับผมซึ่ง 3 อย่างเนี้ยผมคิดว่า โอกาสที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของบัตรเติมเงินลาย Ragnarok นั่นแหละครับผมเผื่อใครอยากจะสะสมอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ก็มาเปิดเองทั้งทีเนาะและโหมดสุดท้ายของ live stream ของ Gravity วันนี้ก็คือช่วง GM ตอบคำถามนั่นเองนะครับเขาเอา GM เนี่ยมานั่งพูดนะครับผมแหมหล่อซะด้วยนะครับผมซึ่ง GM คนนี้นะครับเขาก็ได้มาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องความเข้มข้นในการตรวจสอบบอทหรือโปรแกรมอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่าสัปดาห์นี้เราได้รู้อะไรเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับเริ่มด้วยที่ข้อแรกเลยครับผมเขาบอกว่าเขาจะคุมเข้มเรื่องบอทมากนะครับจะมีทั้งโปรแกรมของเกมนะครับที่คอยจะสแกนเรื่องบอทที่มันเข้าไปในเกมอยู่แล้วด้วยระดับหนึ่งนะครับแล้วจะมี GM ลงพื้นที่คอยสแกนหาตรวจจับบอทอยู่ตลอดเวลารวมถึงผู้เล่นนะครับก็สามารถที่จะใช้ระบบอัดวิดีโอในเกมนะครับเพื่อช่วยส่งหลักฐานในการแจ้งแบนบอทได้ด้วยนะครับเขาบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเราเนี่ยจะเน้นเรื่องบอทคุมเข้มเป็นพิเศษเลยครับผมเพื่อให้บรรยากาศของเกมเนี่ยดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะฮะและบอทนะครับเขาแบนเข้มข้นถึงขั้นที่ว่าแบนทุก ID ที่เกี่ยวข้องนะครับบอทเอาของไปให้ใครเอาเงินไปให้ใครเนี่ยไล่แบนทั้งยวงเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณกลัวว่าจะแบบเอ้ยแล้วอย่างนี้ผมรับของโจรมาผมจะโดนแบนไหมเขาก็พูดถึงตรงนี้มาด้วยนะครับว่าถ้าหากว่าใครโดนแบนจากเคสนี้เนี่ยให้ส่งเรื่อง ticket ที่บอกไปนั่นแหละครับผมแจ้งไปหาเขาบอกว่าเอ้ยผมรับของโจรมาครับผมโดนแบนได้ไงครับหรือว่าแบบเราไม่รู้ว่ารับของโจรหรือเปล่าเราก็ผมโดนแบนได้ไงครับเขาก็จะอธิบายมาแล้วคุณก็บอกไปว่าเอ้ยเนี่ยผมไม่รู้ผมรับของโจรมาอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเขาจะมีการเช็ค IP ว่า IP คุณเกี่ยวข้องกับบอทไหมเช็คราคาที่ดึงมาว่ามันแบบถูกผิดปกติไหมอะไรอย่างนี้เขาก็จะเช็คให้ละเอียดแล้วก็อาจจะปลดแบนให้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เราก็สบายใจได้ระดับหนึ่งว่าถ้าโดนแบนร่างแห่ไปด้วยเนี่ยเราก็สามารถที่จะกู้ ID คืนมาได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาจะเช็คให้เป็นเคส by เคสเลยทีเดียวนะครับแล้วเขาก็ยังบอกไว้ด้วยอีกนะครับว่าระบบแจ้งปัญหาหรือระบบแจ้งแฮ็กแจ้งโปรแจ้งอะไรอย่างนี้นะครับของ Gravity เนี่ยจะใช้ระบบ ticket นะครับ ticket เนี่ยพูดง่ายๆก็เหมือนเขียนเมลส่งอะครับผมถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะแจ้งสมมุติว่าคุณไปเจอบอทคุณอยากจะแจ้งบอทคุณอัดวิดีโอมาแล้วคุณก็เข้าไปที่เขียน ticket ครับแล้วคุณก็เขียนหัวข้อแจ้งบอทอัปโหลดวิดีโอที่คุณถ่ายมาไปแล้วก็เขียนรายละเอียดตัวละครชื่อคุณอะไรเงี้ยแล้วกดส่งไประบบ ticket เนี่ยมันก็จะส่งไปที่ตัว GM แล้ว GM ก็จะไปดำเนินการต่อไปนะครับระบบนี้จะไม่เหมือนกับตัว Live Chat ของทางผู้ให้บริการเก่านะฮะทางผู้ให้บริการเก่า Live Chat ก็จะมีคนรอพิมพ์ตอบคำถามคุณอะไรอย่างนี้เลยแต่ว่าระบบเนี้ยส่งไปแล้วเขาก็จะค่อยๆมาคัดกรองทีละเคสทีละเคสไปถามว่าดีไหมส่วนตัวผมค่อนข้างจะชอบแบบ ticket มากกว่าเพราะว่าถ้าเป็น live chat เนี่ยบางทีเราเป็นผู้เล่นเนี่ยเราเห็นว่ามีคนพูดคุยกับเราอยู่เนี่ยแล้วบางทีเราอยากจะแก้ปัญหานั้นเดี๋ยวนั้นเลยอะแล้วบางทีทีมงานเขาแก้ไม่ได้จริงๆเขาก็อาจจะใช้วิธีการตอบปัดๆไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสู้เป็น ticket แบบเนี้ยส่งไปดีกว่าเดี๋ยวเขาพิจารณาให้เดี๋ยวเขาก็ตอบกลับมาเองนะผมว่าแบบนี้น่าจะดีกว่านะครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบแบบไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะฮะและต่อเนื่องจากเรื่องบอทนะครับ GM ยังบอกอีกว่าโปรแกรมช่วยเล่นแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ย ถูกแบนนะครับผมโปรแกรมช่วยเล่น Data นี่อาจจะเบาหน่อยนะฮะ Data เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าตรวจพบก็อาจจะเริ่มที่ 7 วันก่อน แต่ถ้าเกิดซ้ำๆก็อาจจะถาวรนะอะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง Data เขาย้ำมาด้วยนะว่าจะเล็กจะน้อยแค่ไหนก็ถือว่าเป็น Data นะครับผมยิ่งถ้าเป็น Data ตัด motion นี่คือถาวรเลยเพราะมันเข้าข่ายโปรแกรมช่วยเล่นแล้วนะอธิบายสั้นๆเผื่อใครไม่ทราบ Data ก็คือการทำให้พื้นของเกมต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยมันกลายเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆให้เราเนี่ยมองเห็นง่ายขึ้นบางทีบาง Data อาจจะแบบทำให้ซูมไกลได้บาง Data อาจจะทำให้เห็นของ drop ใหญ่ขึ้นจะได้คลิกไม่พลาดมองไม่พลาดบางทีไม่มีต้นไม้บังไม่มีหญ้าบังเราก็เห็นของชัดขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้คือ Data ธรรมดาแต่ว่า Data ตัด motion เนี่ย Data บางอย่างมันจะมีการเข้าไปแก้ระบบของเกมด้วยทำให้ skill ที่เคยฟาดแบบ1วิฟาดทีโพะอย่างนี้อาจจะไปตัดให้เหลือสักครึ่งวิอาจจะฟาดได้เร็วขึ้นโพะโพะอะไรอย่างนี้อันนี้ก็คือ Data ตัด motion นะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเข้าข่ายโปรแกรมช่วยเล่นโดนถาวรเลยส่วนเรื่อง Data จะเล็กจะน้อยแค่ไหนเขาบอกว่าจะเริ่มจาก7วัน3วันอะไรอย่างเงี้ยไปก่อนนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครว่าตรวจพบเนี่ยคือยังไงนะเดี๋ยวต้องไปรอดูตอนเกมเปิดจริงอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่คนสนใจมากเลยครับเรื่อง loot เรื่องแจมนะฮะวันนี้เขาก็ตอบมาด้วยนะเรื่อง loot เรื่องแจมเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีบทลงโทษครับเพราะว่า loot เนี่ยเราจะมีเวลาเก็บของของตัวเองอยู่แล้วซึ่งใครเคยเล่นแร็คน่าจะรู้อยู่แล้วเวลาเรายิง monster ตายเนี่ยเราเก็บของเนี่ยมันจะมีเวลาที่เราคนเดียวนี่แหละที่เก็บของเนี้ยได้แต่ถ้าเกิดว่าคนอื่นมาคลิกเนี่ยต้องรอสัก30วิ1นาทีอะไรประมาณนี้หรือเท่าไหร่เนี่ยผมไม่เคยนับเลยนะแต่คือว่ามันจะมีระยะเวลาอยู่นะครับที่เราจะเก็บของคนอื่นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่มีบทลงโทษอะไรนะครับส่วนเรื่องแจมเขาบอกว่าก็ตั้งแต่เกมเปิดมาในไทยก็ไม่เคยมีการลงโทษเรื่องนี้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าว่ามีการร้องเรียนเรื่องนี้เข้ามาเยอะๆในอนาคตอาจจะมีการคิดบทลงโทษตรงนี้มาเขาย้ำนักย้ำหนาเลยนะครับว่าต้องการให้สังคมในเกมเนี่ยดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับผมที่หลายๆคนอยากทราบกันเหลือเกินนะครับก็คือ macro นะครับถ้าใครจำได้เนี่ยใน live stream ของสัปดาห์ที่แล้วที่เราทำสรุปให้เนี่ยเรื่องของ macro เนี่ยเขาบอกว่าโดนแบนทั้งหมดนะครับผมแต่สัปดาห์นี้นะฮะเหมือนจะมีการเจาะรายละเอียดลงไปอีกนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วไม่ได้แบนทั้งหมดนะครับเขาบอกว่า macro จากอุปกรณ์ gaming ทั้งหลายนะครับผมไม่ถูกแบนนะครับและโปรแกรมตรวจเกมการ์ดของเกมเนี่ยก็จะให้ผ่านไปได้ตามปกติเลยครับพูดง่ายๆเราสามารถใช้ macro ได้ GM บอกเลยครับว่าไม่ผิดแต่ต้องใช้ในกรณีที่ไม่วน loop นะครับเช่นเอาไปใช้ในการใช้ skill ซ้ำๆเพื่อไม่ให้เมื่อยมือเอาไปปั๊มยารัวๆอะไรอย่างนี้เพื่อไม่ให้เมื่อยมือหรือกดคีย์บอร์ดรัวเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเอาไปใช้ได้นะครับแล้วต้องเป็นจาก gaming เท่านั้นนะเขาไม่ได้บอกนะครับว่าจากพวก third party หรือว่าพวกโปรแกรมที่โหลด macro แบบอย่างอื่นมาไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับแต่เขาพูดเลยว่า gaming เนี่ยไม่ผิดแน่นอนนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เอาไปใช้เป็นวน loop เหมือนคล้าย bot เช่นเอาไปตั้งให้มันใช้ skill ซ้ำๆที่เดิมหรือว่าตั้งให้มันเดินไปคลิกไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือถือว่าโดนนะครับผมก็ยังถือว่าผิดอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สบายใจได้แล้วนะใครที่จะใช้ macro ปั๊มเลือดใครที่จะใช้ macro ไปใช้ skill อะไรอย่างนี้ก็ถือว่าสบายใจได้ระดับหนึ่งเลยนะฮะก็จบไปแล้วนะครับผมกับการสรุป live stream วันนี้ต้องบอกเลยว่าเราได้รู้อะไรในเกมของสัปดาห์นี้เยอะขึ้นมามากๆเลยนะครับเหมือนเขาวางแผนในการ live stream ดีขึ้นนะฮะไม่ได้แบบว่ามาแนะนำอย่างเดียวเหมือน live stream ที่แล้วนะครับแต่สิ่งที่น่าผิดหวังทั้งหมดเลยก็ยังคงเป็นเรื่องของการที่เราไม่ได้รู้วันเปิดนะครับผมแล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องของกำหนดการอะไรต่างๆเลยแม้แต่นิดเดียวนะรวมถึงการย้าย item อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีความคืบหน้าตรงนี้ แต่ว่าที่น่าเจ็บใจไปกว่านั้นเลยก็คือว่าเขารู้วันแล้วครับแต่เขาบอกไม่ได้ครับคือเขารู้วันแล้วนั่นใน live stream แต่เขาบอกเลยว่าเนี่ยกระดาษที่ผมถืออยู่เนี่ยมันเขียนวันที่เลยเปิด CBT เปิดเกมเนี่ยมันเขียนอยู่ตรงนี้เลยแต่เขาไม่ได้บอกนะครับผมเขาบอกว่าเดี๋ยวรอติดตามสัปดาห์หน้าอ่ะก็ไม่เป็นไรโดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้ worry อะไรมากนะครับเพราะว่าถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาก็เปิดแหละครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะอ่ะท้ายที่สุดนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข้อมูลดีๆแบบนี้แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูกันครับว่าเกมจะเปิดวันไหนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย